สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ มาเอาใจสาวๆกันบ้าง พูดถึงเรื่องก้อนในเต้านม เพราะหลายคนถามหมอมาว่า เนี่ยมีก้อนที่เต้านมเนี่ยมันจะเป็นอะไรได้บ้างคะ จะเป็นมะเร็งไหม กลัวจังเลย จะทำยังไงดี หรือแบบจะไม่ให้ก้อนมันโตขึ้นน่ะ ถ้าไม่ได้เป็นมะเร็งเนี่ย เราจะมีวิธีปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ ควรกินอะไร ไม่ควรกินอะไร วันนี้หมอจะมาพูดให้ฟังนะคะ คือก้อนที่เต้านมเนี่ยนะ มันจะแบ่งออกเป็น2ประเภท คือเนื้อดี เนื้อธรรมดา แต่มันเป็นก้อนเหมือนสิวเหมือนหูดเหมือนอะไรของเราอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ในเต้านม ก็คือก้อนที่เต้านมเป็นเนื้อดี กับอีกก้อนหนึ่งก็คือเป็นเนื้อร้าย เนื้อไม่ดีก็คือมะเร็งเนี่ยเองนะคะ ซึ่งมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งของผู้หญิงเราเลยนะ งั้นเราต้องแยกภาวะ2อันนี้ให้ได้ พอมีก้อนขึ้นมาเนี่ยอย่าชะล่าใจ มันจะแยกเป็นเนื้อดีกับเนื้อร้ายเนี่ยเราต้องแยกให้มันออกนะคะ งั้นก็คือควรต้องไปโรงพยาบาลไปตรวจเช็คเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น เนื้อร้ายเนี่ยก็รักษากันไปแก้ไขกันไป ซึ่งหมอก็เคยทำคลิปเรื่องมะเร็งไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าควรจะต้องปรับเปลี่ยนสารอาหารยังไงทำอะไรบ้าง รักษาทางการแพทย์ไปก็ได้ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ของตัวเองด้วย เปลี่ยนสารอาหารตัวไหนที่กระตุ้นมะเร็งนะคะแต่ถ้าเกิดมันเป็นเนื้อปกติเนื้อปกติมีอะไรได้บ้างคะ ในก้อนในเต้านม 1ถุงน้ำเป็นซิสธรรมดา ถุงน้ำก็คือ water inside คือน้ำมันอยู่ข้างในอ่ะ ข้างในมันเป็นซิส งั้นมันจะพวกนี้ค่ะ มันจะพองๆยุบๆได้อ่ะก่อนเมนจะมาของผู้หญิงฮอร์โมนเปลี่ยน ก่อนเมนจะมาก็นมเต่งๆคัดๆ ก็จะรู้สึกว่าซิสมันพองขึ้นได้ พอเมนเพิ่งหมดไปนมฝ่อลงซิสก็ยุบลงได้นะคะ งั้นก็คือถ้ามันมีซิสเนี่ยเป็นๆหายๆ แตกๆยุบๆ ไม่ได้ ขนาดไม่ค่อยได้ซีเรียสแล้ว นอกจากบางคนเนี่ยมันขนาดใหญ่เยอะเกิน มันก็จะปวดก็จะเจ็บ บางคนก็ต้องมาดูดที่ซิสนั้นออกนะคะ ซึ่งมันจะเจ็บได้เพราะมันมีเป็นถุงน้ำพองอยู่ข้างในไง อันนี้มันจะเปลี่ยนแปลงตามฮอร์โมนค่ะ แล้วก็ตามแบบอายุมากขึ้นน่ะ คุณอายุมากขึ้นนมเนื้อนมคุณก็สลาย ก็เป็นแบบเป็นถุงน้ำอะไรอย่างนี้อยู่ แต่คนละเรื่องกับมะเร็งเลยนะ มันคนละสปีชีส์กันเลย ซิสนั้นไม่ได้กลายเป็นมะเร็งนะ มันซิสมันคือฮอร์โมนคุณเปลี่ยนแปลงเต้านมคุณฝ่อสลายก็เกิดเป็นซิสขึ้นมาได้ ไม่อันตรายอะไร แต่ถ้าเจ็บก็ทำการรักษาไปนะคะ อันนี้คือก้อนชนิดหนึ่งคือเป็นซิสเป็นถุงน้ำ อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นเนื้อตัน เนื้อตันๆเหมือนเม็ดถั่วไปอยู่ในนม อันนี้แต่ก็ไม่ได้เป็นเนื้อที่ไม่ใช่มะเร็ง นี่เราแยกกับมะเร็งละ มะเร็งนี่ก็บอกแล้วรักษาตามมะเร็งไปเลยนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปเรื่องมะเร็งของหมอว่าควรจะปรับเปลี่ยนสารอาหารควรทำอะไรนู่นนี่นั่น เพราะมะเร็งทุกมะเร็งเหมือนกันค่ะ สารพิษมันเยอะ สาร ประโยชน์ในร่างกายไม่มีเลย ก็เลยเป็นเนื้อมะเร็งออกมา ไม่ใช่ว่ามะเร็งเต้านมจะปฏิบัติตัวไม่เหมือนมะเร็งลำไส้ ไม่เหมือนมะเร็งตับ การกินคนละแบบไม่ใช่ค่ะ ก็ไปฟังคลิปแล้วได้เข้าใจเรื่องมะเร็งนะคะ แต่วันนี้หมอพูดถึงไอ้ที่ก้อนที่มันไม่ใช่เป็นมะเร็งอะ เป็นก้อนเนื้อตันๆธรรมดาเนี่ย อันนี้ก็คนละเรื่องกับมะเร็งเหมือนกันค่ะ แต่เราจะแยกกันยากไง มันจะเป็นเหมือนเม็ดถั่ว เม็ดถั่วเขียวเล็กๆโยนเข้าไปในนมอย่างเงี้ย คลำแล้วก็เฮ้ย ก้อนมันจะเป็นก้อนที่ขอบเรียบๆ movable ได้ เคลื่อนได้ เคลื่อนไหวไปมาได้ แล้วก็ไม่ได้ค่อยเจ็บอะไร ถ้าก้อนนั้นไม่มีการอักเสบอะไร ก็ไม่ได้เจ็บอะไร คลำต่อมน้ำเหลืองแล้ว ต่อมน้ำเหลืองก็ไม่ได้โต ไม่ได้มีแบบต่อมน้ำเหลืองตรงไหปลาร้า ตรงรักแร้บวมโตก็ไม่ใช่ แล้วก็ก้อนมันก็ขนาดไม่ค่อยได้โตขึ้นนะคะ ติดตามแล้วก็เท่าๆเดิม ไม่มีการดึงรั้งของผิว บางคนเนี่ยถ้าเป็นเนื้อไม่ดีเนี่ยดึงรั้งบุ๋มเลยนะ หรือบางคนเนี่ยพอบีบน้ำในหัวนมเนี่ยออกมาเป็นน้ำเลือดออกมาเลยนะ หรือต่อมน้ำเหลืองโตเลือดมาเลี้ยงที่ก้อนผิดปกติ งั้นแต่ถ้าเกิดมีก้อนนะคุณต้องแยกภาวะให้ออกว่าฉันไม่ใช่มะเร็งนะคะ ซึ่งก็คือก่อนที่เราจะเจอก้อนเนี่ยต้องฝึกคลำเต้านมตัวเอง ทุก เดือนว่าง่ายๆขอเดือนละครั้งหลังเมนหมดน่ะพอเมนคุณหมดปุ๊บนมคุณจะฝ่อลง คุณก็คลำตอนอาบน้ำใช้4นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ คลึง คลำที่เต้านม อย่าบีบนะ เพราะว่าบีบเนี่ยเนื้อนมมันจะมาชนกันก็เป็นก้อน ก็ตกใจมาหาหมอ หมอคะมีก้อน เนี่ยบีบตรงนี้แล้วเจอก้อน ใช้นิ้วอะค่ะ คลึง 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 เป็นวง จากนอกสุดเข้ามาในสุด ก็คือคลึง คลึง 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 กดเข้าไปแล้วก็ ดูเหมือนกดดูอะ กดดูแล้วคลึงดูนะคะ จนมาถึงหัวนมก็สควีซคือบีบหัวนมดูว่าไม่ได้มีน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรไหลออกมานะ คลำต่อมน้ำเหลืองด้วยตรงรักแร้ตรงไหปลาร้า ทำอย่างเงี้ยค่ะ ทุกปี โอ้ยไม่ใช่ทุกปี <laughs> ห่างมาก ทุกเดือนเดือนละครั้งนะคะ ทำได้ตั้งแต่อายุแบบ 20 เลยอะ 20 25 ก็ทำไปเลย แต่ถ้าเกิดการตรวจเนี่ย ถ้าคลำแล้วเจอก้อนขอให้มาโรงพยาบาลเลยค่ะ ถึงจะเจ็บถึงจะไม่เจ็บก็ได้ เพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ย เจ็บแค่ น้อยมากนะคะ 10% นะ 90% ก็คือมาด้วยก้อนอย่างเดียว แทบจะไม่มีเจ็บเลย งั้นคนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เจ็บ สงสัยจะไม่ได้เป็นมะเร็ง เข้าใจผิดนะคะ 90% ไม่เจ็บ คลำได้แค่ก้อน แต่ก้อนเนี่ยคุณต้องมาแยกว่าเป็นก้อนที่หมอบอกมันเม็ดถั่วธรรมดา กลิ้งไปกลิ้งมา หรือเป็นก้อนที่มันจะก่อเป็นมะเร็งแต่ยังเล็กๆอยู่ จะได้รักษากันทันนะคะ ซึ่ง ถ้ามาที่โรงพยาบาลหมอก็จะทำเมมโมแกรม หรืออุลตราซาวด์ถ้าเมมโมแกรมเนี่ยต้องอายุสัก 40 ปีขึ้นไป หมอเคยทำคลิปเรื่องเมมโมแกรมไว้แล้วนะคะ หรือถ้าเกิดอุลตราซาวด์เนี่ยมันคลำก้อนได้ อายุแค่ 25-30 ก็แค่อุลตราซาวด์ดูก่อน ว่าในก้อนนั้นนะ pattern นั้นเป็นยังไง เป็นก้อนเป็นถุงน้ำ หรือจะเป็นเนื้อตันๆ เนื้อตันขอบเรียบไหม มีเลือดมาเลี้ยงที่ก้อนผิดปกติไปไหม ต่อมน้ำเหลืองเขาโตไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เผื่อมันดูแล้วน่ากังวลก็อาจจะต้องเอาก้อนนั้นออก อาจจะดูดเอาก้อนออก หรือจะแค่ผ่าเอาเล็กนิด เอาก้อนมาตรวจเช็คดู ถ้าเป็นเนื้อมะเร็งก็เริ่มทำการรักษากันไป แต่ถ้าไม่เป็นน่ะ ฉันก็เป็นก้อนธรรมดา หมอก็จะนัดติดตามแบบเอ้ยทุก6เดือนมาดูกันใหม่ มาอุลตราซาวด์มาเช็คกันใหม่ว่าก้อนมันโตขึ้นไหม หรือมีอะไรที่ผิดปกติไปไหมนะคะ แต่จริงๆแล้วมันคนละสปีชีส์กันแล้วนะ จะเป็นมะเร็งมันก็เป็นมะเร็งนะ จะเป็นก้อนมันก็เป็นก้อนเม็ดถั่วธรรมดา ไม่ได้แบบอันนี้ turn กระโดดเป็นมะเร็งนะ แต่แค่เรากลัวว่าเรายัง diag ไม่ได้ ตอนนั้นเรามองแล้วแบบ เฮ้ย pattern มะเร็งมันยังไม่ชัด แท้จริงมันเป็นมะเร็งมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ เขาก็จะนัดติดตาม แต่วันนี้หมอจะมาพูดว่า ถ้าตรวจแล้วฉันไม่ได้เป็นมะเร็งไม่ได้เป็นอะไรอ่ะเป็นแค่ก้อนที่เต้านมเฉยๆจะมีวิธีทำให้ก้อนมันไม่ได้โตขึ้นได้ไหมหมอเนี่ยกินไปตรวจติดตามทีไรก้อนโตก้อนโตจะต้องผ่าเอาก้อนออกแต่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหมอมีให้7วิธีที่จะ ถ้าเรามีก้อนอยู่มีซีสต์อยู่จะทำยังไงให้มันไม่โตขึ้นหรือฝ่อลงได้นะคะข้อแรกก็คือลดน้ำหนักค่ะเขาบอกเลยว่าคนอ้วนเนี่ย มีชัดเจนจากการศึกษาเลยนะก็คือก้อน เพิ่มก้อนที่เต้านมจะใหญ่ขึ้นง่ายมีเยอะขึ้นง่ายเพราะว่ารอบเอวคุณมีพุงฮอร์โมนไขมันในไขมันรอบเอวอ่ะมันจะหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจนก้อนพวกนี้ค่ะที่หมอพูดตั้งแต่แรกแล้วสัมพันธ์กับฮอร์โมนเอสโตรเจนใช่ไหมก่อนเมนจะมาเอานมเป่งก้อนใหญ่ขึ้นเนี่ยเหมือนกันค่ะหนึ่งอย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนคุมน้ำหนักให้ดีเพราะว่าไขมันรอบเอวคุณก็จะหายไปไม่ใช่แบบโหไขมันเดินเยอะ แบบห้อยเลยอะนั่นแหละฮอร์โมนก็กระตุ้นอยู่ในร่างกายตลอดเวลานะคะ นี่คือข้อ1ข้อที่2คือออกกำลังกายบ้างค่ะ บางคนบอกออกกำลังกายเกี่ยวกับก้อนที่เต้านมด้วยเหรอคะเกี่ยวเลยค่ะคุณออกกำลังกายเนี่ยระบบการไหลเวียนเลือดมันโฟลว์ทุกส่วนค่ะ หลอดเลือดคุณก็ นำออกซิเจนเลือดก็นำออกซิเจนไปเลี้ยงที่เซลล์เต้านมได้ดีขึ้นก็ไม่มีการแตกสลายไม่มีเป็นไขมันนมเราประกอบด้วยไขมันอ่ะพออายุมากขึ้นเลือดไม่ไปเลี้ยงดีไขมันก็แตกเป็น fat necrosis ก็คำเป็นก้อนไตๆอีกก็ตกใจกันไปใหญ่ถ้าคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอเลือดไหลเวียนดีโอเคค่ะก็จะทำให้เซลล์ของเต้านมมันตายน้อยลง นะคะแต่ตรงข้ามกันนะถ้าออกแรงโอ้โหยกดัมเบลกระแทกนมทุกอย่างคือออกอะไรที่มันรุนแรงเกินไปเนี่ยค่ะเนื้อนมแตกสลายหมดก็จะไม่ดีคือทุกอย่างทางสายกลางค่ะออกสม่ำเสมอแต่ไม่ต้องหนักเกินนะคะ ข้อที่3คืองดทานฮอร์โมนจากภายนอกโดยที่ไม่จำเป็นเพราะหมอบอกแล้วว่าก้อนพวกนี้มันสัมพันธ์กับฮอร์โมนน่ะ คุณจะไม่อยากให้ใหญ่ขึ้นคุณยังไปนั่งกินยาคุมคุณยังไปใช้ฮอร์โมนอะไรโอ๊ยฉุกเฉินอะไรกันวุ่นวายไปหมดไม่ค่ะงดโดยที่ไม่จำเป็นถ้าแบบคุมกำเนิดก็เอ้ยแฟนคุมไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือยากระตุ้นยาพวกมีบุตรยากกระตุ้นอะไรพวกนี้คือถ้าจำเป็นก็โอเคค่ะแต่ถ้าไม่จำเป็นฉันมีก้อนที่เต้านมอยู่ก็ งดดีกว่านะคะ ต่อไปข้อที่4คืองดเหล้างดบุหรี่พวกนี้ไม่ดีต่อร่างกายเลยคิดดูนะคะ พวกการกินเหล้าเข้าไปเนี่ยร่างกายเราต้องกำจัดที่ตับใช่ไหม บุหรี่สารพิษก็เยอะแยะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบใช่ไหม ตับทำงานได้ไม่ดีพวกนี้ตับต้องทำงานหมดคุณกินเหล้าหรือคุณสูบบุหรี่เข้าไปตับทำงานหนักตับก็เหมือนกับล้าแล้วตับมันต้องเป็นตัวผลิตฮอร์โมนให้ balance ในร่างกายเป็นตัวกำจัดฮอร์โมนตัวไม่ดีเข้ามาเป็นตัวผลิตฮอร์โมนคือเป็นตัว balance ฮอร์โมนนะคะถ้าคุณไปใช้งานตับมาเรื่องอื่นแล้วเช่นเป็นแม่บ้านเนี่ยแม่บ้านคนเนี้ยคุณอยากจะให้เขาปลูกต้นไม้ดีๆแต่คุณไปใช้เขาถูบ้านรกเละไปหมดงานอันนี้มันก็จะ ปลูกต้นไม้มันก็จะลดลงเหมือนกันค่ะตับมันมีหน้าที่เยอะมากคุณจะให้มัน balance ฮอร์โมนดีๆก้อนคุณจะได้ไม่ใหญ่ขึ้นคุณก็อย่าเอาสารพิษไปใส่ให้ตับก็ทำงานหนักขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่5คืองดอาหารที่มันกระตุ้น ก้อนที่เต้านมเนี่ยเลยค่ะข้อใหญ่เลยอาหารที่กระตุ้นก้อนที่เต้านมอันที่1คือ high fat อาหารที่ไขมันสูงๆเช่นอะไรบ้างคะพวกอาหารผัดทอดโอ้โหน้ำมันเยิ้มๆเลยอ่ะอาหาร ไขมันทรานแปรรูปต่างๆเบเกอรี่ต่างๆพวกนี้ค่ะยิ่งอาหารที่มันแปรรูปเนี่ยมันจะมีทั้งสารคงตัวกระตุ้นการอักเสบใช่ไหมแล้วแถมไอ้พวก อะไรล่ะเนื้อสัตว์แปรรูปหมูยอหมูแฮมไส้กรอกกุนเชียงพวกนี้ค่ะไขมันในเนื้อเนี่ยเยอะมากอาหารแปรรูปนี่ไขมันสูงนะคือหมอกำลังจะเลี่ยงให้เลี่ยงอาหารที่ไขมันสูงค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ที่หมอบอกแล้วไงขนาดรอบเอวอะไขมันเนี่ยนะมันเป็นตัวตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่อยากให้ทานอาหารที่มีไขมันสูงเข้าไปโดยเฉพาะไขมันที่ก่อการอักเสบไขมันจากการผัดทอดมีการเติม hydrogenated oil ไขมันทรานไม่ดีเลยนะคะต่อไปที่ต้องเลี่ยงอีกก็คือผลิตภัณฑ์จากนมและนมวัวและผลิตภัณฑ์จากมันทั้งหมดเนยชีสอะไรต่างๆเพราะว่านมวัวมีสารกระตุ้นชื่อ IGF-1 สูงมากสารตัวนี้ทำให้ลูกวัวโตเร็วกว่าลูกคนเป็น 4-5 เท่า ซึ่งพอเรากินมันเข้าไป มันก็จะทำให้ซีสเต้านมเราโตค่ะก้อนที่มีอยู่ในเต้านมเราโตค่ะนมวัวคือน้ำเหลืองวัวกระตุ้นการอักเสบมีสารเร่งการโตในนมวัวค่ะงดเลยนะคะและผลิตภัณฑ์จากมันด้วยนะไม่ใช่งดแค่นมวัวนะงดผลิตภัณฑ์จากมันด้วย แล้วก็ข้อต่อไปคือระวังสารพวกสารซีโนเอสโตรเจนที่เข้ามาจากภายนอกอะไรบ้างล่ะถุงพลาสติกร้อนๆไปซื้อน้ำเต้าหู้ใส่มาแท้จริงไอ้ถั่วเหลืองไม่ได้มีปัญหาเลยแต่ไอ้ตัวถุงพลาสติกร้อนๆเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปโทษผิดว่าเป็นถั่วเหลืองมันไม่ใช่มันคือหรือกล่องโฟมข้าวใส่กล่องโฟมร้อนๆมันมีซีโนเอสโตรเจนเป็นเอสโตรเจนจากภายนอกโอ้โหมันเข้าไป อย่างแรงกระตุ้นให้ก้อนเต้านมคุณโตขึ้นนะคะและที่ต้องงดอีกคือน้ำตาลและแป้งขัดขาวอันนี้หมอพูดแทบทุกคลิปทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบหลอดเลือดอักเสบเลือดจะต้องไหลเวียนผ่านออกซิเจนไปให้เซลล์เต้านมไม่มีการแตกสลายกลายเป็นเซลล์เต้านมแถวหลอดเลือดที่มาเลี้ยงอักเสบไปการแลกเปลี่ยนออกซิเจนก็ไม่ดีนะคะน้ำตาลและแป้งขัดขาวนี่มันกว้างนะ ทำลายภูมิคุ้มกันเราหมดเลยชานมไข่มุก แป้งขัดขาวคุกกี้เค้กโดนัทอะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะคะและที่ต้องเลี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะ เนื้อสัตว์ที่มากเกินกินเนื้อสัตว์พอประมาณยังโอเคแต่ถ้ากินแบบมากเกินโหสเต็กกันทุกมื้อเลยเนี่ยค่ะพวกเนื้อสัตว์มันมีฮอร์โมนที่เขาฉีดเร่งให้โต แล้วก็เนื้อสัตว์ก็มี คือฮอร์โมนจากสัตว์ก็มีอยู่แล้วนะตอนที่กำลังจะโดนฆ่าก็มีฮอร์โมนอยู่แล้ว มันก็จะมากระตุ้นร่างกายของเราได้เต้านมของเราก็ sense ต่อฮอร์โมน มียาปฏิชีวนะที่ใช้เลี้ยงสัตว์ร่างกายเกิดการอักเสบค่ะอันนี้คือข้อที่ต้องเลี่ยง ต่อไปข้อ6ก็คือ ข้อที่ควรทานอะไรบ้างคะ เมื่อกี้มันต้องตรงข้ามกันเลย เมื่อกี้ห้ามกิน high fat ใช่ไหม แต่อันนี้ให้กิน high fiber ไฟเบอร์สูงๆเลยค่ะ กลุ่มพืชผักหัวบนดิน ตระกูล cruciferous อะไรบ้างคะ ผักแคลบรอกโคลีกะหล่ำ พวกนี้มันมีสาร sulforaphane ค่ะ สารอันนี้เขาบอกว่าลดการเกิดเนื้องอก ลดการเกิดมะเร็งได้ดีมาก หาผักกลุ่มนี้มากินเลย หรือผักผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ อันนี้ก็สุดยอด มีตัว สาร antioxidant สูง กระตุ้น NK เซลล์เก็บกินก้อนโดยที่ไม่จำเป็น สาร citrus fruit ผลไม้รสเปรี้ยวนี่มีประโยชน์มาก แต่บางคนจะไม่ชอบ แท้จริงดีมากค่ะ พวกผลไม้รสเปรี้ยว ส้ม มะขามป้อม แอปเปิ้ล เบอร์รี่ต่างๆ ทานได้เลย พวกนี้ค่ะ ลดการเกิดก้อน ถั่วเมล็ดพืชต่างๆ ก็ได้นะคะ งาดำเม็ดฟักทอง คือต่างๆ แล้วรวมแล้วเนี่ยมันเป็น อาหาร whole food ตามธรรมชาติ มันมีไฟเบอร์สูงๆ มันก็จะกวาด toxin ในลำไส้ออกไป ใช่ไหมลดการอักเสบ วิตามินเกลือแร่ก็สูง ก็เป็นสารตัวต้านการเกิดก้อนต่างๆ ตัวต้านการแบ่งเซลล์ที่มันผิดปกติเกินไป อาหารพวกนี้มันมีทั้งอะไรบ้างล่ะ วิตามินบีเบต้าแคโรทีนจากพวกฟักทองแครอทก็ดีมากนะคะ เขาบอกเบต้าแคโรทีนนี่จะช่วยลดการเกิดเนื้องอกเลยนะ นั่นก็คือแบบพืชผักทั้งหมดเนี่ย ไฟเบอร์สูงๆ กลุ่มเบอร์รี่ กลุ่มฟักทอง กลุ่ม วิตามินซีสูงๆ อะไรบ้างล่ะ มะขามป้อม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่เด่นๆคือชาเขียว ชาเขียวก็มีสาร EGCG แคชซิน สารแคชซินนี่เด่นมากเลยนะ ในการลดการเกิดเนื้องอก ทานชาเขียวเลยค่ะ ถ้าเป็นอยู่นะคะ แล้วก็กลุ่มโอเมก้า 3 โอเมก้า 3 flaxseed chia seed วอลนัท ถ้าคนกินพืชผัก คนกินอะไรล่ะ กินเนื้อสัตว์ได้ก็อาจจะเป็น fish oil อะไรพวกนี้ค่ะ โดยเฉพาะ flaxseed เนี่ยมันมีสาร lignan สารตัวนี้เขามีการศึกษาว่าจะลดการเกิดเนื้องอกได้อย่างชัดเจนนะ หาโอเมก้า 3 มาทาน หา flaxseed มาทาน แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือเห็ดต่างๆ ทานเลยค่ะ เห็ดจะมีสาร pyrogallol เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีสาร ergothioneine โอ้เยอะค่ะ เขาบอกว่ากินเห็ดเนี่ยช่วยป้องกันการเกิดเนื้องอก ป้องกันการเกิดมะเร็ง หาเห็ดมาทานเลยทุกมื้อ หาเห็ดมาทำเป็นเมนูเห็ด แล้วก็ที่เด่นๆคือขมิ้นชัน ขมิ้นชันนี่มีการศึกษามากกว่าหลายหมื่นงานวิจัยเลยค่ะ บอกว่าลดการเกิดเนื้องอกได้ สารคูโคมินอยด์ในขมิ้นชันเนี่ยจะต้านการอักเสบ ถ้าคนเป็นมะเร็งหรือเป็นเนื้องอกอยู่คุณไม่กินขมิ้นชันนี่พลาดนะคะ แต่ขมิ้นชันจะได้ออกฤทธิ์ได้ดีเนี่ยคุณต้องผสมพริกไทยดำหรือกินในไขมัน พวกนี้ค่ะจะออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น เพราะว่าปกติขมิ้นชันดูดซึมน้อย สารคูคูมินดูดซึมน้อย ถ้าบวกกับเพปเปอรินจะดูดซึมเพิ่มขึ้น 20 เท่า นะ อันนี้คือข้อ 6 นะ ข้อ 7 คือโดนแสงแดดค่ะ เพราะว่าถ้าร่างกายคุณโดนแดดใช่ไหม การสังเคราะห์วิตามินดีคุณจะเพียงพอ เขามีการศึกษาว่าวิตามินดีเนี่ยจะลดการเกิดเนื้องอกของทุกชนิดเลยนะ ไม่ใช่แค่เต้านมนะ ได้ถึง 30% นะคะ เพราะระบบภูมิคุ้มกันคุณจะดี มันจะมีเม็ดเลือดขาวมาเก็บกินไอ้พวกเซลล์ที่จะกลายเป็นเนื้องอก งั้นช่วยไปตากแดดเลยค่ะ งั้นที่หมอสรุปมาให้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ 7 ข้อใช่ไหม ตั้งแต่แบบคุมน้ำหนักออกกำลังกายไม่รับฮอร์โมนจากภายนอก ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะ กินอาหารอย่ากินอาหารที่ไปกระตุ้นมันนะ พวกแฟตสูงๆ เนื้อสัตว์เยอะๆ นมวัวอย่าไปกินนะ แล้วก็กินอาหารที่มันลดเนื้องอกนะ เช่นพวก whole food ต่างๆ ชาคงชาเขียวโอเมก้า 3 เห็ดขมิ้นชัน ที่หมอพูดไป แล้วข้อ 7 ก็คือโดนแดด แล้วหลายคนบอกว่าก็หมอมันมีก้อนอยู่แล้วว่าแบบหาตัวช่วยเร็วๆได้ไหมคะ หมอบอกเฮ้ยจริงๆแล้วมันต้องทำข้อ1ถึง7แต่ถ้าจะให้หมอช่วยเนี่ยหมอช่วยได้แค่2ข้อ คือข้อ6กับข้อ7 ข้อ6คือสารที่ช่วยลดการเกิดเนื้องอกหมอก็ทำมาให้ในตัวโปรเบต้านี่ไง เพราะมันมีทั้งอะไรล่ะตัวลดการอักเสบ ตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ขมิ้นชัน มีพร้อมใช่ไหม มะขามป้อม เห็ด คืออยู่ในนั้นหมดอ่ะ ในโปรเบต้า คือทานวันละซองเนี่ยคือได้ เพราะแต่ละอย่างที่หมอใส่เต็มที่ควรต้องได้ในแต่ละวันนะ ขมิ้นชันก็ขมิ้นชันแบบแค่นี้พอต้องการในแต่ละวัน มะขามป้อมก็เท่านี้พอ ก็คือมีตัวโปรเบต้าที่ช่วยได้ ส่วนในข้อ 7 ที่หมอบอกหมอช่วยได้แค่2ข้อ ข้อ 7 ก็คือวิตามินดี ถ้าแบบโอ๊ยฉันตากแดดไม่ไหวแล้ว กลัวดำ กลัวฝ้า วันๆหนึ่งทำงานเช้าเลิกเย็น ก็วิตามินดีก็เสริมวิตามินดีของหมอได้ เป็นวิตามิน D3 ถ้าเพื่อนๆจะหาเสริมต้องขอวิตามิน D3 เพราะดูดซึมดีกว่า D2 แล้วก็มันเหมือนกับธรรมชาติ ไม่ต้องไปแปลงที่ตับที่ไตอะไรเพิ่มนะคะ ประสิทธิภาพดีกว่า แล้วของหมอนี่ยังผสมวิตามิน K2 นะ ซึ่งวิตามิน K2 เนี่ยทำให้หลอดเลือดเรายืดหยุ่นดี การเก็บแคลเซียมไปให้ถูกที่ถูกทาง เหมือนบางคนกินแคลเซียมเยอะไปกินแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมซิเตรต แล้วก็ การดูดซึมน้อย เจอเป็นแคลเซียมที่เต้านมเต็มเลย การที่คุณกินวิตามิน K2 เนี่ยจะช่วยลดการเกิดแคลเซียมต่างๆที่เต้านม เพราะว่ามันจะทำให้แคลเซียมเนี่ยไปเกาะให้ถูกที่ถูกทาง คือต้องเข้าสู่กระดูกสิลูก แคลเซียมมาไปอยู่กระดูกสิลูก ไปกระจายอะไรตามนม มันไม่ใช่นะคะ แล้วแคลเซียมไม่ควรกินพวกเก่าๆ คาร์บอเนตซิเตรตนะ ถ้าจะกินก็กินแคลเซียม L-threonate ปลอดภัยนะคะ เพราะมันใช้น้ำเป็นตัวทำละลายดูดซึมได้ดี แล้วแถมถ้ากินวิตามิน K2 ด้วยก็จะยิ่งทำให้ดูดซึมได้ตรงจุดขึ้น แต่ถ้าเกิดเรื่องก้อนเนี่ยเราหวังวิตามินดีนะ เพราะมันจะลดการเกิดเนื้องอกได้ถึง 30% นะคะ งั้นจากที่หมอพูดมาหมอก็ช่วยได้แค่ 2-3 เรื่องเนี้ยที่จะช่วยได้ แต่คุณต้องไปทำอย่างอื่นด้วยค่ะ ไม่ใช่ปล่อยอ้วนฉุ ไม่ใช่ไม่ออกกำลังกายเลย กินฮอร์โมนยาคุมอยู่ตลอด ก้อนมันก็โตขึ้นได้นะคะ โอเคค่ะ ฝากเอาไว้นะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของหมอทั้งโปรเบต้า ทั้งวิตามินซี ทั้งแคลเซียมอะไรที่ปลอดภัยก็ติดต่อแอดมินได้ค่ะ ติดตามกันได้นะคะ ทางหมอปุ้ม แพทย์หญิงศิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ สวัสดีค่ะ